สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะ ผัดเผ็ดนะคะ กบค่ะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะ แล้วก็กบใส่ลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะให้หอมๆ ใส่กระชายค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อจะผัดให้กบสุกหน่อยค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงกับพริกแดงจินดา แล้วก็ลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวค่อยเติมน้ำปลานะคะ เราก็เติมน้ำปลาค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ อร่อยแล้วค่ะ มีรสเค็ม แล้วก็หวานตาม ก็รสเผ็ดนะคะ เราก็ผัดนานๆหน่อย เนื้อกบจะได้สุกๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูด หั่นฝอยค่ะ ใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราอันนี้ก็มีสีเขียวด้วยกับสีแดงค่ะสองอย่างเลย แล้วเราก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าใบกะเพราค่ะให้สุก เสร็จแล้วก็ ปิดกระทะได้เลยนะคะสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กบผัดเผ็ดนะคะ หรือผัดพริกนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ